ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อในวันนี้เป็นโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านบอกวิธีรมควันฆ่าเชื้อไวรัสแบบโบราณ ในตอนนั้นก็ได้รับความรู้พิเศษ ขณะที่เข้าล้างท้องอยู่พอดี หรือหลังจากการล้างท้อง แล้วก็นอนที่กุฏิกลางน้ำ นอนจับอานาปานุสติ ใช้กำลังใจตามสมควร ก็เห็นพระท่านมา ท่านบอกว่า คุณไวรัสที่เป็นเชื้อโรคร้ายทั้งหลาย มันเต็มไปหมดบริเวณนี้ หมาก็นอน ออกจากหมา บ้างออกจากคน มันเต็มไปหมด มองดูแล้วมันเต็มจริงๆ แม้นับปริมาณไม่ถ้วน เห็นตัวเกลื่อนไปหมด ท่านเลยบอกไวรัสต่างๆมันแพ้ควัน ฉะนั้นคนโบราณจึงไม่ค่อยเป็นโรคกับเขา เพราะคนโบราณคนเก่าๆ เป็นคนจน ไม่มีมุ้งลวด บางบ้านก็ไม่มีมุ้ง ถ้ามียุงเกิดขึ้นก็สุมควันให้เกิดขึ้น สุมควันให้คนบ้าง สุมควันให้ควายบ้าง สุมควันให้สุนัขบ้าง กันยุง และควันนั้นทำลายไวรัสอย่างร้ายกาจ ไวรัสเมื่อกระทบควันเข้า มันก็จะตายทันที เอากาบมะพร้าวมาสุม เป็นควันภายในกุฏิ แล้วก็ไวรัสมันจะตาย ก็ทำตามนั้น ปราบไวรัสของคนโบราณ แล้วก็ถามท่านว่าการทำลายและป้องกันจะทำอย่างไร ท่านบอกว่าวิธีป้องกันก็ดี ทำลายก็ดี วิธีของโบราณนี่ดีที่สุด ก็กราบเรียนท่านว่าวิธีโบราณเขาทำอย่างไร ท่านก็บอกว่าคนที่มีความยากจน เขามีความยากจน แล้วก็อยู่ไกล ไม่ใช่ไกลความเจริญ ไกลแบงก์ ไกลเงินเหรียญ ไกลธนบัตร เขาอยู่ไกลธนบัตร ไกลเงินเหรียญ ที่บ้านหาธนบัตรไม่ได้ หาเงินใช้ไม่ได้ก็แล้วกัน เมื่อหาเงินใช้ไม่ได้ ทำอย่างไร เวลาจะนอนมุ้งก็ไม่มีจะกาง ยุงก็กินลูกกินตัว เจ้าสุนัขที่เลี้ยงไว้ มันช่วยเป็นยามรักษาบ้าน มันก็ไม่มีมุ้งจะนอน เจ้าของก็สงสาร เจ้าวัวและควายเป็นพาหนะที่เลี้ยงชีพ มันเลี้ยงคน วัวและควายนี่มันมีชีวิตนี่ อยู่เพื่อการเลี้ยงคนจริงๆ มันก็ไม่มีมุ้ง มันหนาว หามุ้งไม่ได้ เจ้าของทำอย่างไร ตัวเองก็ลำบาก ยุงกัด สุนัขก็ยุงกัด เจ้าวัวหรือควายเป็นพาหนะใหญ่ก็ยุงกัด ในที่สุดก็ต้องสุมไฟให้เป็นควัน ไฟที่เป็นควันรมเข้ามาในบ้าน รมเข้าไปในคอกควาย ไล่ยุง ควันหนาจริงๆ ยุงทนไม่ไหว ยุงก็หนีไป อาการอย่างนี้ท่านบอกว่า คนที่เขามีความร่ำรวย ที่ถึงความเจริญแล้ว มันเป็นภัย ควันอาจจะเป็นเหตุให้เกิดโรคทางปอด เช่น วัณโรค หรือมะเร็งได้ แต่คุณค่าของควันมีประโยชน์ใหญ่มาก นั่นคือทั้งป้องกันและทำลายไวรัส ก็นึกในใจว่ามันเป็นความจริงอย่างไร ท่านบอกว่าควันเข้าไปถึงไหน ทางไหน ถ้าควันหนา ไวรัสนั้นตายหมด อยู่ในช่วงนั้นตายหมด ถ้าลอยเข้ามาใหม่ก็ตายหมด ควันมันจะดึงดูดแบคทีเรียที่อยู่ในวงใกล้ ไม่ไกลนัก เข้ามาเผาผลาญล้มตายหมด แต่ว่าถ้าไฟที่เป็นเปลวนี่จะเป็นช่องว่างทำลายไวรัสได้ดีมาก ท่านก็บอกต่อไปอีกว่า ถ้าเอาไฟไปจุดบ้านนะ เพียงแค่สุมไฟให้เป็นเปลว ไวรัสจะลงมาตายมาก แล้วดึงไวรัสใกล้ๆ อากาศจะเกิดช่องว่าง หรือว่าอากาศว่างไม่หนาแน่นไปด้วยตัวไวรัสยัดเยียดกัน ความว่างเกิดขึ้น อากาศก็มีความเคลื่อนไหว นั่นคือลม พอลมมาแล้วก็ดึงเอาไวรัสต่างๆ ที่ไหลอยู่ไม่ไกลเกินไปนัก มาลงในกองไฟ ไวรัสก็ตายหมด แต่จะให้หมดโลกนั้นหมดไม่ได้ หมดในช่วงนั้น แต่เมื่อเปลวไฟหมด เจ้าของก็เอาของเปียกๆชุ่มๆ มาโปะทับเข้า ควันก็เกิด ตอนนี้ก็ทำลายไวรัสอีกตอนหนึ่ง ก็รวมความว่าท่านบอกว่าวิธีของโบราณ และก็อยู่ไกล ไม่ใช่ไกลความเจริญ แต่ไกลแบงก์ไกลธนบัตร ไกลเงินไกลทอง เขาไม่มีความรู้ในการทำลายไวรัส ไม่รู้จักคำว่าไวรัสคืออะไร แต่ความจริงไม่ใช่แต่คนโบราณนะ อาตมาเองก็โบราณ 70 ปีเศษไม่ไกลนัก ก็ยังไม่รู้จักไวรัสเลย รูปร่างจริงๆเป็นอย่างไร เพิ่งเห็นตอนพระท่านให้ฝัน พระท่านชี้ให้เห็น มันก็เต็มไปหมด ในที่สุดเมื่อทราบวิธีป้องกันและทำลาย ความรู้สึกในความฝันในคราวนั้น ก็บอกกับพรนุชคืนคงดี ว่าให้ลองสุมไฟในห้องนี้ พระท่านแนะนำไว้ ใช้ถาดใส่น้ำรอง เอาเตาถ่านมาตั้งบนถาดที่มีน้ำ แล้วก็เอาถ่านใส่ แล้วก็เอากาบมะพร้าวใส่เป็นควัน ท่านสั่งให้ปิดประตูหน้าต่างให้หมด ปล่อยควันให้อบอยู่สัก1 ชั่วโมง แล้วก็เปิดประตูหน้าต่าง ดับไฟเสีย แล้วก็เอาเตาไปเก็บที่อื่น เปิดพัดลมให้ควันกระจายออก อย่างนี้ท่านบอกเชื้อโรคภายในจะสลายตัว หลวงพ่อเล่าถึงอานุภาพของเหรียญมงกุฎเพชรไว้เมื่อครั้งปลุกเสกเมื่อเดือนกันยายน 2532 ว่าดังนี้ พอเต็มแล้วฉันก็ขึ้นไปกราบพระ พระใหญ่คือองค์ปฐมท่านเป็นประธานอยู่ท่านถามว่าของทั้งหมดทั้งพระบูชาแล้วก็มงกุฎเพชรนี่มีประโยชน์อย่างไร มีอะไรบ้างท่านก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันด้วยอำนาจพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเทวานุภาพพรหมานุภาพทั้งหมดต้องมีความไม่ประมาทอาราธนาไว้เสมออันดับแรกที่ฉันจะบอกเธอนะคือกันโรคระบาดทุกอย่างขึ้นชื่อว่าโรคระบาดทุกอย่างนี่กันหมด พอท่านบอกอย่างนี้เจ้าของโรคระบาดก็ปรากฏตัวเป็นกลุ่มใหญ่โรคระบาดขั้นถึงตายอย่างอหิวานี่ชุดแดงคนนะโรคระบาดสัตว์นี่ชุดเขียวบอกผมครับเป็นเจ้าหน้าที่โรคระบาดทั้งสองฝ่ายมาแล้วก็ถามว่า ถ้าเขามีของนี้บูชาอยู่หรือจะติดตัวอยู่ก็ตามพระบูชาก็ตามจะมีผลไหมเขาก็บอกว่าอย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้านะผมเคารพพระพุทธเจ้าถ้ามีผมจะจัดหลีกก็เลยถามท่านบอกว่าโรคระบาดอันดับแรกที่พระองค์จะทรงสงเคราะห์คือโรคอะไรครับท่านบอกโรคเอดส์ ถามท่านว่าถ้าเชื้อมันจะเป็นอย่างไร ท่านบอกถ้าเชื้อเข้ามามันจะด้านพอดีท้าวเวสสุวรรณท่านอธิบายต่อว่าคำว่าด้านคือตายเชื้อมันตายแต่ว่าทั้งนี้ต้องอาราธนาเช้าอาราธนาเย็นก็บูชาเช้าบูชาเย็นต้องบอกเรื่อยๆโรคระบาดทั้งหมด ประการที่สองท่านบอกว่าถ้าต้องการความปลอดภัยท้าวเวสสุวรรณอธิบายว่าอำนาจพุทธานุภาพพุทโธอัปปมาโน ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ของหายขอให้อธิษฐานบอกว่าขอผู้ร้ายจงเห็นบ้านจงอย่าเห็นประตูศัตรูอย่าเห็นตัวเฉพาะศัตรูหมายความว่าเขายังไม่คิดจะทำร้ายเขาก็อาจจะเห็นถ้าคิดจะทำร้ายเขาจะไม่เห็นถ้าคนนั้นยังเป็นขโมยยังไม่ลักบ้านเราอาจจะเห็นถ้าจะลักบ้านเราอาจจะไม่เห็นให้อธิษฐานตามนั้นนะแล้วต่อไปก็เรื่องลาภสักการะอะไรต่างๆธรรมดา น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติคุณครูบาอาจารย์ และหวังว่าท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน คงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ